ใหม่ดาวิกาโผล่คอมเมนต์มิ้นท์ชลิดา หลังมีภาพร่วมเฟรมแก๊งนางเอกช่องสาม เรียกได้ว่ายกทัพนางเอกพระเอกมากันเพียบค่ะ ในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ช่องสาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ ที่ต้องบอกว่างานนี้จัดเต็ม รวมเหล่าตัวพระนางนักแสดงหน้าใหม่กันเพียบ รวมถึงแฟนๆที่มาส่งกำลังใจกันแบบมากมายและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยค่ะ ก็คือวินาทีที่เบลล่ารานีเผชิญหน้าแก๊งนางเอกมอม้า ซึ่งงานนี้ถือเป็นภาพที่ดี เมื่อทางด้านมิ้นท์ชาลิดา เดินเข้าไปพูดคุยกับเบลล่ารานี ซึ่งทั้งคู่ก็ยิ้มแย้มทักทายกันปกติ และมีทางด้านมากกี้ราศี มิวนิษฐาเดินตามมาข้างหลัง ล่าสุดทางด้านมิ้นท์ชลิดาได้โพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกับบรรดาแก๊งนางเอกช่องสาม โดยในรูปนั้นมีนางเอกเกือบทุกคนที่ไปร่วมงาน รวมถึงแก๊งนางเอกมอม้า มากกี้ราศีมิวนิษฐา แต่กลับไร้เงาเบลล่ารานีร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วย ขณะเดียวกันทางด้านใหม่ดาวิกา ก็โผล่คอมเมนต์มิ้นท์ชลิดา โพสต์รูปร่วมเฟรมนางเอกช่องสาม โดยทางด้านใหม่นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ และทางด้านมิ้นท์เองนะคะ ก็ได้เข้ามาตอบกลับเป็นอีโมจิรูปหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ